อ่ะมาเจอกันยามเย็นเลยครับ ยามค่ำ อู้มองไม่เห็นตัวรถแล้ว นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ วันนี้พามา เล่นกับพี่ท็อปนะครับ มาค่ำหน่อยนะครับ มาดึกหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เราถือโอกาสนี้รีวิวไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ซึ่งซึ่งพี่ท็อปไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งมานะครับ พี่ท็อปว่าจะแปลงเป็นหน้าวิกเตอร์นะครับ Victor ห้าร้อยนะครับ เดิมมันเป็นทีก็คือซีรีส์ห้านะครับซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะแปลงเป็นอ่าวิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้ยจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันมืดเนาะ เนี่ย ก็ยังไม่เข้าที่อ่าเข้าที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยครับหนุนไฟก็ติดเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าทศกัณฐ์ อันนี้กันชนหน้า น่าจะอยู่กับพี่ท็อปด้านในนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู นะครับ สวยอยู่นะ ถ้ามองกลางวันนะ หลายคนก็ อาจจะดูคลิปพี่ท็อปมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันมืดเลย ก็ ไม่มีไฟเนาะไฟก็ติดอ่าต้นตะขบนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นหน้ารถเท่าไหร่นะครับเนี่ย หน้าวิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้แปลง นะครับ ตอนแรก พี่ท็อปคุยกับผมว่าจะแปลงเป็นโดมิเนเตอร์นะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยหัวมันใหญ่นะครับ หัวมันใหญ่มันก็ แปลงเป็น อ่าโดมิเนเตอร์ไม่ได้ มันจะแปลงเป็นได้แค่เฉพาะอ่า นี่แหละวิกเตอร์ห้าร้อยนี่แหละ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ตกแต่งบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็ พี่เต้ตามสั่งครับ มาทำช่วยพี่ท็อป แต่ว่าวันนี้ผมมีติดภารกิจหลายอย่างครับ <laughs> ติดภารกิจหลายอย่างมาก ก็เลยไม่ไม่ได้มาช่วยนะครับ ตอนแรกว่าจะมาติด อ่าไฟช่วยพี่ท็อปนะครับ ถ้าไม่ติดอะไร อันนี้มาเสร็จแล้วโอปป้า นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือ โครงเดิมใช่ไหมพี่ท็อปนี่ อันนี้โครงเดิม อันนี้จะเป็นโครงโครงโครงวิกเตอร์ครับ ตัวนี้ เอาคือเห็นนั่นแทกใส่แล้วมันใส่บ่ได้จ้ะ
นะ
มันใส่บ่ได้บ่คือบ่ทันได้ใส่
ไหน
นี่
ต้องไปเฮ็ดแผ่นไหม
โอ้ ต้องเอาไปทำแท่นใหม่นะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมของซีรีส์ห้า ห้าร้อยนะครับโครงเดิม โครงติดรถมาเลย นะครับพี่ท็อปก็ไปซื้อเนี่ยแหละอุปกรณ์แปลงหน้ามาก็คือ ตัวกันชนนะครับแล้วก็บังตอพวกนี้แหละ
เดินไปดีๆมันไม่กลัวหรอกถ้าคนอื่น
นี่มาดู
หรือว่าพอของเรื่องงาน
อุปกรณ์
เฮ้ยลองลองต่อยกับมันนี่ลองยกการขึ้นต่อยกับมันนี่เออ
นะครับอุปกรณ์แต่งหน้า
นะเออ ทำท่า
แปลงหน้า
ทำท่าทำกินนี่อย่างเงี้ยเออนั่นแหละลองดูลองดูยกการด้วย
นะครับ
มา
เออยกการด้วยเออลองทำท่านั่น
มาดู
เออนั่นแหละเอาตั้งการด้วยตั้งการด้วย
เงาตาแตกครับ
เฮ้ย
เออ เออมันจะสู้เอาไปตามมันจะสู้ ตั้งการด้วยตั้งการด้วย
มาเดี๋ยวบัวขาวนี่
เออ
นี่
ไปก็แตก เราก็แพง
เอาอีกเอาอีกตั้งการอีก
สุดหล่อเนาะ
อืม
มา
เออ
มา
ต้องตีมันแห้งแต่มันโค้งไป ก็เดี๋ยวนี้บ่โค้งแล้ววะ
อันนี้
เออ ไม่ไม่เลิกครับ
พี่พี่ท็อป
เฮ้ย
ทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
ก็ไป
นี่จะไป
ไปซื้อมาจากอ่า พีซีวายนะครับ
ได้ทั้งวันได้ทั้งวันบอกเลย
พี ซี วาย อะไรแต่ง นะครับก็หมดไปประมาณ ห้าหกหมื่น
เนี่ยช่องเพชรเนี่ย
นะครับ
กระถินเยอะแยะเอามาเลี้ยงสักตัว
เนี่ยดูดิ
ปุ๊บเลยใช่
เยอะแยะ
ปุ๊บไม่ได้
นะครับ
ปล่อยไว้หลังบ้านเนี่ยมันกินหญ้ากินอะไรไปจะกินข้าวเขาทีนี้ เออเอาเลยไป
เนี่ย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เทียเลย เอฟ ซี เก้า จี
เออ
สวยงามมาก
มันไม่เลิกจริงๆว่ะ
ไม่เลิกทั้งวัน
ถูกปะ นี่เลิก
อี
ได้ทั้งวันบอกเลยป้าบอก
เยอะครับอะไร ได้ท่อมาด้วย
แตงสองคันไหม
ฮะ
แตงสองคัน
แต่งสองคันเลย
คันหนึ่งก็อยู่ทางลอยเนี่ย
อ๋อ
ได้สองคัน
พี่ท็อปบอกแต่งสองคันนะครับนี่
เอามัน บอกวันพุธธรรมใส่บางต่อซอยเดี๋ยวหันซ้ายสูบเนี่ย
ใน
ซ่าขาวมาจากออสเตรเลีย หงอนหงอนพิเศษนี่ได้แล้วเนี่ยเอามาพันเลย
เป็นไงคือ จังไม่จัง
เอาป้าไม่หยุดเล่นยิงด้วยนะเราเอาไปเลยดิ
เศร้าไม่เรียนแล้ว
เฮ้ยพอแล้วเลิกแล้วไม่เล่นแล้ว
วันวันมันรักเรียน
เรามาค่ำนะครับเราก็ ให้ชมบรรยากาศแบบนี้
ฮันซ่าบรรยากาศฮันซ่า
เฮ้ยอย่ากัดทำไมล่ะไอ้ห่านี่ก็ตบหรอก โอ้ไอ้นี่
ได้ทั้งวันได้ทั้งวันบอกเลย ได้ทั้งวัน
เฮ้ยอย่ากัดกระเป๋ากระเป๋า
อืม
นี่
เราเอามาที่ชุมชนแล้วเนี่ย
ฮะ
ดูนี่
ก็แล้วแต่นี่คือเพื่อนมันแล้วมันถือว่าเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย
เออแกไปดิ
มันถือว่าเป็นเพื่อนแล้ว
มันจะกินอ่ะ ถ้าถ้ามีไอ
อืมมาดิ
ไม่นี่แหละยิ่งสนุกเลยแหละยิ่งตกท้องยิ่งสนุก
<laughs> ยิ่งแย่ก็ยิ่งเล่นครับ
มันเอาความรุนแรงเด็ก
เออ
อ่ะมาดูไฟหน้า นะครับไฟหน้าของวิกเตอร์ อันนี้แท้เลยใช่ไหมพี่ท็อปนี่
ต่อไปอ่ะ
อี
แท้จีนแดง
แท้จีนแดง ก็เท่ากับแท้
แท้แท้
นะครับ <laughs> อะไรแท้
พวกประกันเขาไปใส่รถชนกับอันนี้แหละ
อืม
อย่าพามันออกไปมันจะเห็นป่ะ
มันไม่เหนื่อยเลย
หน้าว่าทำไมอะไรมันเยอะนะครับเพราะว่า
นี่แหละ ไม่งั้นมันจะ
พี่ท็อปซื้อมาสองคันนะครับกันชนมันสองคันนะ
ตระกูลเดียวกันกับวัวควายเนาะไม่งั้นมันจะไถนาได้ทั้งวัน
ดูอะ อันนี้กันชนก็จะเป็นกันชน
ยิงก็ยิงชอบไปที่
กับบางตอน่าจะติด
ถ้าติดมาด้วย
หรือเปล่า
เอา
เฮ้ย เออเอาชกมวยกันแล้ว
เดี๋ยว
ว้าวมา
เออ
เอาเลยใช่ปะจับมันเลย จับมันเลย
สบายจุกทีนี้อิ่มไม่ดีแล้วกู
มาบ่ไหวหรอกจุก
เล่นไม่ได้แล้ว
จุกเลย
สบายเอ้าไม่สู้มันน่ะ ไม่เล่นนะสบาย
มาไปจัดการ
นี่ ยกสูงมาก สองขาเลย
มาจับมาเลยจับมาเลยเอามาเลย
มันยานเหรอ
โดนมาเลย
มันยาน
เปิดดิเล็ก ลองแค่เรา
นี่
เป็นไฟ
โอป้ามันจะกินไฟ ไฟหน้าละ <laughs> มันกินทางกระดาษลัง กระดาษลังละ
เล็กไปจัดการมัน
ตีมันที่ไฟแตกขึ้นมานะซื้อไฟมาอีกแล้ว
เห็นไหม
<laughs>
จับมันเลยจับมันจับมัน
ยิ่งตียิ่ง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 
ยิ่งตียิ่งได้ใจ
อันนี้วิ่งไล่คนนี้ครับตีเอา
เออ
มานะมาดิมันบอกเอามาดิ
จะมา
อ่ามาดิมันบอกหันมองแล้วมา เออมาดิเอา
จะมาจัดการเลยนะ
มาไม่หยุดเล่นเอา
เอาเลยจับมันจับมัน
มันบอกเขา
คือบ้านหนีอ่ะคือบ้านต้องหนีมันแล้วอ่ะ
มันจุกมันหอกอึถูกไหม มันจะออกไป
ว่า
บ้านหนี
พร้อมบวก
ต้องกู คือบ้านบอกอะไรไม่รู้เนี่ย
ของวิกเตอร์ทั้งสองเล่นมาพี่ท็อปเนี่ย อ้าวสายเข้าครับ <laughs> สายเข้า เยอะแยะนะครับของแต่ง
ครับ
ที่ พี ซี วาย ก็ หลากหลายอะไรแท้ นะครับ
โอ้ไม่ไม่ใช่ครับ
ตกเย็นมาก็ฆ่าเสือ ฆ่าสิง
โทรไปในเบอร์ในคลิปเลยครับพี่ไม่ใช่ครับ
พี่เต้วิ่งงานอยู่แถวไหนครับ
งานอยู่บ้าน
ไม่ใช่
บ้าเปีย
บ้านเนี่ย บ้านของ
เดี๋ยวกลับพยัคฆ์เดี๋ยวแวะ
เป็นอาทิตย์เขตบรบือว่าปีเห็นไหม
โอ้
สามแปดสี่เก้า เบอร์เบอร์เบอร์เขาอยู่ในชื่อคลิปเลยพี่
เออแล้วทีนั้น
ร้านยาง
นี่ครับ
ร้านยางหนองบุญฟู
สุดหล่อ
ครับ ผมเบอร์โทรผมไม่มีครับลองโทรถามดู
เริ่มหอมแล้วเมื่อยแล้ว
ต่อคิวไป
จังไรก็อื้ออื้ออื้อ
นู่นนะครับ รถก็จะจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหม เห็นริบๆ
ถอยหลังนะ
<laughs> เหมือนอยากจะเล่นนะครับโอป้าเนี่ยโอ
จับมันจับ้มันดิ
พากันสั่ง
บ่สู่มันดิล่ะแห้งมันเป็นแต่แห้งไหลขนาดนะ <laughs> แห้งไหลบ่
ถึงว่าใด
<laughs> สู้บ่ได้เด้ <laughs> ดูครับน่าจะได้ทำฐานใหม่ อันนี้เนี่ย มันบ่เข้าหูกันเลย บ่อุ้ยลูกน้องยางตามกลเลยวะนี่ครับ <laughs> สมุนครับ
ได้เรียนซ่ามากคงจะเป็น ซ่าเรียนยา
รับกล้องหน่อยสิ กินเบียร์ไหมครับ
หมดไปห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ หมดไปห้าหมื่นกว่าบาทก็
เขาผู้ใด
มีอันนี้ด้วย สปอตไลท์ด้วย
ไม่ใช่
เขา
ไฟหรี่ด้วย
ขอพระ
นี่ครับ โอ
ขอพระมาจากสอนน้ำชี้สัน
้ นี่อ่ะ
อเล็กตั้งการในวันนี้
ตัวหนังสือห้าร้อย
มาแล้วรถกันนั่น
เนี่ย ตัวนูนครับ
ของ
อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวแปะ
เฮ้ยทัน
องค์ละล้านเลย
จะไปเก็บขยะได้ก็ปวดปวดในเอาเอาขยะออก
นะครับ เอฟ จี แปด เจ น่าจะติดคันนี้
ไปเรียนช่วยวะ
น่าจะติดคัน
เก็บขยะไปเลย
เจ้าทศกัณฐ์นะครับ ไอตัวเนี้ย
ไปเรียนเรียนช่วยวะ
สองตัวนี้แหละ
เว้ยเอามันหนีนะพอ
นะครับ มันก็จะกินจนอิ่มเลย จนแวงนะ กินจนแวง
มันต้องมาทำหน้าตากวนตีนบอยไปกินหญ้าก็ว่าไป ย่างเรียนขามถนนเสยไหม แทนที่แพ้เขาจะกินหญ้ากินยุ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะบาเปล่าเอาไหมลูกนู่นนู่นนู่น
จัดการมันจะว่าจัดการมัน
จัดการมัน โอ้ย
ไม่ไม่สนใจแล้วตอนเนี้ย
มาสบาพร้อมแล้ว
หมู่บ้านเนี่ยพากันเบียดมาก
ย่างหนีเลย
เหนียวตะกลาง
วันนี้เห็นเห็นเขากินวันนี้ไปกวนเขาดิ
เออ
เออ
ไปเหยียบไปไปขึ้น
จะมาไม่ต้องออกไป
นั่งทับไป
มานี่เร็ว
นะ เจมก็กำลังเก็บ
มีเฟี้ยง พันเอาขาบ่ออกจากกันนะ
นะครับ เรามาก็ประมาณสองทุ่ม นี่ครับทีมงาน
มีข้าวเดียวที่สวยเยอะแต่ว่า ควรเหมือนเดิมแล้ว ควรทำเก่าแล้ว
อ่ะดูมันกิน ดูโอป้าครับ
เฮ้ย จัดการมันอเล็กจัดการมันดิจัดการมันเลยจะมาเอามาเลยเอามาเลย
นี่
เอามัน
นี่
ติด
ไว้นะ
เฮ้ย
มันควรตีนเนี่ยมันรู้ว่าเราจะตีเฮ้ย
เออ
มึงได้กินเลือดแพะแล้วมึงนี่ อะไรเนี่ย
กินลาบแพะ
เอาใส่ไฟ
เอาไข่หำก่อนเดี๋ยวบ่นี่มากินน่ะ
ครับ นี่ฮาปาร์ตี้ครับ นี่นะครับ บรรยากาศ
โอ้เขามันต้นพันกลางไป
นะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องลิฟสายมันครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนที่เสร็จเรียบร้อยครับ เราไม่ว่างเราทำงานประจำนะครับ <coughs> ไม่ค่อยได้มาหาพี่ท็อปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามาบ่อยอยู่นะ
เกียร์ฝามันตึงเกียร์ฝามันตึงก็โก
ช่วงนี้มาบ่อยอยู่
เกียร์ฝามันตึงก็โกเพราะเพราะจะกดปุ๊บมันดับปั๊บเลยนี่
ครับโอ้ เดี๋ยวไปดูแต่ลมหน่อย
ดับป่ะเอาไป เพราะจะถ่ายก็ไปปั๊มนั้นดับ
อ่า
แต่ว่า
ผมสายมาเลย
มันเร่งแห้งแห้ง
เท่าไหร่พี่ท็อปนี่แต่ลมนี่
ทั้งชุดน่าจะประมาณสามพัน
ทั้งชุด
มันจะไปขับแต่บางวันเราก็ขับว่านี่เขาเกียร์ยากเลย
สามพันกว่า นี่อะไรอ่ะโอ้ แบตเตอรี่
ก็เลยยัง
แต่บอลของยังไง
อ่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ